สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็กินข้าวอยู่เฮือนคือเก่าเนาะ บ่มีหยังหลายพี่น้องกินข้าวกินน้ำคือเก่ายามเช้าเนาะมาเบิ่งพี่น้องมากินตำบักหุ่งพี่น้องมื้อนี้ตำบักหุ่งเนาะ นี่เนาะ ว้าดตำบักหุ่ง สมปลา มะแข้ง กระปูทอดพี่น้อง เอาไปผักเนาะ อันนี้ใบบังยม ผักอีเดิด ตำหุ่งพี่น้องตำหุ่งเนาะ อืม อืมเดินแนะนำหน่อไม้พี่น้อง ตำหุ่งใส่หน่อไม้ เบิ้งสักคำหนึ่งโตๆเบิ้ง คำแซ่บๆพี่น้องมา เจอกัน นี่พี่น้อง อืม มาเสียงรถ เสียงรถเสียงรางพี่น้อง แซ่บ ยำเสาพี่น้องยำเสานะ กินข้าวเสาพี่น้องเอ้ย ส้มปลากระปู งามใหญ่ๆไพ่ได้กินเบิด กินเบิดจงแล้วหมอเนี่ย งามใหญ่ๆเบิดผู้เดียว
ก็เอาออกมาครึ่งก่อน
อืม แบบมึงยมพี่น้องแบบมึงยม อืม อืม ผักเยอะ อืม ตำหุ่งเบิดเต็มถ้วยใหญ่ <coughs> กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย อืม อืม เปรี้ยวไปนะ กินข้าวเหนียว ยำเช้าแซ่บๆ อืม หน่อไม้ โอ้ยกัดศพตัวเองเว้ยอืมปลาแดก อืมปลาแดกเนาะ ทันยาเค็ม ส้มตำ อืม กัดตรงข้าง
บอกก็บ่ซื้อมา
หน่อไม้
คือช่วงมาลงมายังบ่ได้ มันเบิด
ลืมทง ลืมไว้ลืมทง อืมตำหงยามสะ
มันแตกมันบ่มีตัวขาวเป็นตาคือตาเกียดเนี่ยก็เอา โป้งโดะ
มันแตกก็เข้ากันเลย
โป้งเย็นน้ำออก
ตะปู
โป้งมองมาโดะ เปาะแล้ว
แบบยมเบ้อ เจ็บศพไปกัดศพไป
จะได้จะบอกหอนหูหมอ ก็มีอีกอย่าง ว่ามดก็จะตาย
กินยำเช้าไปน้องยำเช้าเนาะ เผ็ดว่ะ
ถอกโลดถอกแต่วัดนั่นโลด เนี่ย เห็ดก็จะเสือเขา
ถ้วยเป็นไงเบิดเนาะถ้วยใหญ่ได้ ตำถ้วยใหญ่ก็เบิดถ้วยใหญ่ตำถ้วยน้อยเบิดถ้วยน้อย กินได้
ไม่ได้ปล่อยเห็ดนั่นก็เบิ่งกระจือเนี่ยไม่ได้ใส่ ให้มันดับเนี่ย ใส่ก้องน้อยเดียวให้มันดับ ปล่อยเห็ดเนี่ยอะไร เห็ดน้ำกระเบิ่งน้ำกระจือน้ำ อันนี้ใส่อีสร้างค่ะขอมือนี่ก็บ่ละ เห็ดให้สู้กิน
บ่เบิดพี่น้องบ่เบิดเนาะ อิ่มแล้วบัดนี้ กินข้าวยามเช้าพี่น้องอิ่มอิ่มอิ่ม กินตำบักหุ่งแล้วได้ บ่เบิด สามคนกินบ่เบิด ตำบักหุ่งทอดกระปู อืม ทอดกระปูก็ยังเงี้ย ส้มปลา เน้นในตำบักหุ่งพี่น้อง เกตำบักหุ่ง ในอื่นบ่ค่อยได้กินดอก การได้กินตำบักหุ่งนะ ในอื่นลืมเบิดตำบักหุ่งแซ่บ มะแข้ง มะแข้งมะเขือพวง คลิปนี้กูมีอย่างไรพี่น้อง คลิปกินข้าวยามเช้าเนาะ อัปเดต บ่เฮ็ดคลิปโดนๆเทื่อนึง